เริ่มกันที่สยามสแลมเมอร์ครับผม มาที่ฟิล์ม ฟิล์มไปลูกนี้เป็นออกครับผม เป็นบอลของฝั่งเรเวนส์ เป็นส่งเข้าของเรเวนเหมือนเดิมครับ shot clock สิบเอ็ด วิครับผม เรียบร้อยครับ โดน steal ไปลูกนี้ เราขึ้นไปไม่ไม่ลงครับผม แต่ฟิล์มมาซ้ำได้ เป็นสองคะแนนแรกของสแลมเมอร์ส เป็นส่งจากข้าง ลูกนี้เกรสไป เรียบร้อยครับผมเกรสสองคะแนนแรกของสยามเลเวนส์ บอลลูกนี้มาที่เกรสเกรสเหมือนจะยิง เกรสส่งไป ส่งมาที่เกรส เกรสส่งไปที่ corner บอลบอลรอรับแล้วบอลขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับผม bank shot สองคะแนนของเรเวนส์ แล้วตอนนี้บอลอยู่กับมังกรมังกรเสียไป ลูกนี้เรียบร้อยครับผมเกรสอเมสครับผม มาที่มังกร มังกร behind the back แล้วรอสกรีนลูกนี้ส่งเข้าข้างแล้วข้ามเข้าไปลูกนี้เรียบร้อยครับผม สยามสแลมเมอร์ครับผมคิม และยังได้อยู่ และบอลมาที่มังกรลูกนี้เรียบร้อยครับผม มังกรสองคะแนน ตีเสมอให้ทีมสแลมเมอร์สมาต่อกันที่สแลมเมอร์ครับผมสแลมเมอร์ได้บอลลูกนี้ข้ามไปเป็น and one โอ้ตะโกนออกมาเลยครับ ลับมีน โอ้โห มีนกับอีกหนึ่ง extra point ครับผม มีนจะเก็บได้ไหม ลูกนี้มีน เก็บไปครับผม เป็น three point play ของมีน แล้วขึ้นจำยิงลูกนี้ระยะกลางเรียบร้อยครับผม ต้าลี่ บอลอยู่กับมีนครับ มีนยังไงสกรีนจากฟิล แล้วมีนเล่นเอ็กซ์สเต็ปแบ็กมายิงสามเรียบร้อยครับผม มีน ฟิลจะส่งให้มีน แล้วมีนเล่นเองมีนได้สกรีนมา มีนส่งไปข้างๆมีนกลับมาที่ฟิล ฟิลส่งไปขึ้นลูกนี้เอลวัน เป็นโอกาส three point play ครับผม ลูกนี้สวยมากครับผมสำหรับอาจเบอร์สามของสแลมเมอร์ครับผม สุดยอดจริงๆครับ free throw สองลูกของอาจครับผมมาดูกัน ลูกแรกกับอาจ เรียบร้อยครับผมอาจ three point play ครับผม มาที่อเมสครับผมบอลอยู่กับอเมสอเมสตัดไปลูกนี้ ส่งออกมาลูกนี้ ยิงระยะกลางเรียบร้อยครับผม สองคะแนนของบอล กลับมาที่เฟรม เหมือนจะยิงแต่ไม่เฟรมไปลูกนี้ชุดๆไม่ลงครับผม บอลอยู่กับอเมสครับผม ตัดไปอเมสอเมสลูกนี้ส่งไปบอล กลับมีที่โซโซ โซโซข้ามไปคนเดียวเป็นฟาวของโซโซครับผม สอง free throw เป็นสอง free throw ของโซโซ หมายเลขยี่สิบเอ็ดของสยามเลเว่นลูกแรกเก็บไปได้ครับผมลูกแรก ลูกที่สองของโซโซ โซโซจัดไปสองจากสองลูกครับลงทั้งหมดเลย กลับมาที่อเมสอีกรอบอเมสใช่ แล้วขึ้นไปลูกนี้เป็นฟาวล์ครับผม เป็นฟาวล์ของ เอ็ม บี ครับ เป็น shooting foul สอง free throw ของทางด้านสยามสแลมสยามเลเว่น มีการเปลี่ยนตัวกันเล็กน้อยครับผม ของด้านสยามสแลมเมอร์เกรสออกไป และนบลงมาสำหรับสแลมเมอร์ลูกนี้เก็บไปได้ครับผม เอ็ม บี และ free throw ลูกที่สอง เอ็ม บี เก็บไปทั้งสองลูกครับผม ขึ้นมาเหลือตามแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นสำหรับสยามเลเว่นบอลอยู่กับมังกรส่งไปลูกนี้ fake เข้าไป แล้วยิงออกมา ให้ชานชานกลับมาที่ฟิล์ม เฟรมลูกนี้ไป ตัดไปได้ครับผม บอลตัดไปได้ เป็นส่งเรียบร้อยครับอเมส steal ไปได้แล้วอเมสไปคนเดียวอเมสทำแต้มลูกนี้พาสยามเลเว่นขึ้นนำหนึ่งคะแนน บอลยังอยู่กับสแลมเมอร์ครับ มังกรลูกนี้ cross ไปเฮซิ แล้วขึ้น เป็นฟาวล์สอง free throw ครับผม การเปลี่ยนตัวลงนิดหน่อยครับผมสแลมเมอร์เอานบออกไปและให้เครสเข้ามา สอง free throw ของมังกร ลูกแรกพลาดครับผม ลูกที่สองลงไปครับ บอลอยู่กับอเมส อเมสเรียกแผน แล้วมาที่โซโซ โซโซเหมือนจะบอลหลุด แล้วบอลหลุดครับผม ลูกนี้บอลเป็นของสแลมเมอร์ ส่งขึ้นหน้ามา ขึ้นมาที่มังกร spin move ไปที แล้วมังกรออกให้ฟิล์ม ฟิล์ม fake หนึ่ง แล้วส่งไปที่ corner สาม ลูกนี้ step back แบง ลงไปครับมังกร step back สามแต้ม แบมแบม บอลอยู่กับอเมสครับผมอเมสเหมือนจะเล่นคนเดียวอเมส cross ไปเหมือนจะโดน steal ไหมเรียบร้อยครับผมอเมสพลาดไปโดนมังกรเป้า มังกรสอง free throw
น้องบอลพามาเองเลย น้องบอลอ้าวหยุดยิงสามคะแนนไม่ลงครับบอล rebound ยังเข้าทางเลเว่นอยู่แล้วได้ยิงสองแต้มเรียบร้อยครับ ลงไปครับปิดได้สวยครับ play นี้ โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงกลาง quarter นะครับจะมีการเปลี่ยนตัวนักกีฬานะครับ กฎ YBL ของ ยู สิบสาม ยู สิบสี่ นะครับสาม quarter แรกครับจะมีนักกีฬาสองชุดนะครับ ชุดแรกจะเล่นช่วงต้นครับห้านาทีหลังจากนั้น จะเป็นชุดที่สองครับส่วน quarter ที่สี่นะจะเป็นฟรีสไตล์ครับ mix up ได้เลยครับเอาเลยครับบุกมาอีกครั้ง มีโอกาส crossover สวยครับน้องอัดลูกนี้หยอดเรียบร้อยครับโอ้โหทำจังหวะได้ดีจริงๆครับ เลเว่นเลเว่นได้ถือบอลตาลี่ตาลี่คายออกมา ตาลี่ยัดให้เพื่อนลูกนี้ fake หลอกแล้วก็มีโอกาสยังไม่ยิง แต่ต้องเล่นแล้วครับ shot clock จะหมดอ้าว เป็นบอลของทางสยามสแลมเมอร์ครับ น้องมีนยังถือบอลอยู่นะครับ มีฟิลวิ่งประคองมาจะทำสกรีนกับฟิล pick and roll หรือเปล่าอ้าวมีลุยเองเลยแล้วก็หลอกหนึ่งจังหวะอ้าวหยอดลูกนี้ไม่ลงครับโอ้โห บอลยังได้ที่สแลมเมอร์ ฟิล ฟิลคลายออกมาให้เพื่อนโอ้โหแล้วถึง baseline ลองยิงสามคะแนนลูกนี้ลงไปครับ โอ้โหโมเมนตัมตอนนี้มาทางสยามสแลมเมอร์เต็มๆแล้วครับ บอลเป็นของทางเลเว่น น้องเรนเรนพาบอลขึ้นมา เรนเล่นอ้าวเล่นในมีพื้นที่ครับลูกนี้อ้าวแบบบอลหลุดมือยังได้อยู่ครับ มีโอกาสยิงสามยังไม่ยิงได้เข้าในแล้วก็เทคยิงสองแต้มลงไปครับลูกนี้เอเทนส์ เอาละครับไม่ยอมให้สกอร์ห่างไปกว่านี้ครับยี่สิบต่อยี่สิบหกคะแนน เอา offensive foul ครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ เป็นจังหวะไปสกรีนให้เพื่อนนะครับไม่มีบอลครับ ฟาวของน้องอัดนะครับเอาละครับเลเว่นจะได้เปิดบอลบุกอีกครั้งหนึ่ง เรน เรนออกมาเกือบเสียโอ้โหลูกนี้เอเทนเอเทนโดน steal จนได้ครับบอลกลับมาที่สยามสแลมเมอร์ โอ้ต้องพาบอลขึ้นมาก่อนแปดวินาทีทันหรือเปล่ายังทันอยู่ครับอ้าวฟิลโดนเล steal ไปคนเดียวเลนลูกนี้เรียบร้อยอ้าวได้ฟาวครับโอ้โห โอ้นี่ครับ โอ้จังหวะขาดไปแล้วนะครับ น้องมีนเนี่ยตามมาครับแล้วก็เป็นฟาวครับจะได้ free throw สองลูก free throw อีกหนึ่งลูกไม่ลงเหมือนกันแต่บอล rebound ยังทุเยบเว้นแล้วก็ได้โอ้โห and one ครับ โอ้ทำได้ดีมากครับจังหวะนี้ น้องชู จะได้ free throw อีกหนึ่งลูก โอ้โหบอกว่าระยะห่างแปดแต้มแป๊บเดียวเท่านั้นครับตอนนี้ มีโอกาสจะเหลือสามไม่ลงครับแต่บอล rebound เป็นของสยามสแลมเมอร์ น้องมีน มาที่ฟิล ฟิลพาบอลเร็วขึ้นมาอ้าโอ้โห crossover สวยแต่ว่าตันครับยังมีโอกาสฟิลลองยิงสามคะแนน ลงไปครับโอ้โห ไม่รู้จะชมจังหวะไหนก่อนเลยจังหวะ cross ของอาจก่อนที่จะสะบัดออกมาให้ฟิลยิงสามแต้มโล่งๆครับ เล่น man to man half court เลยนะครับ ทางสยามเลเวลแล้วมีลุยลูกนี้ทำได้ดีแล้วได้ฟาวครับ โอ้โห โหจังหวะลุยของแกนี่ดุดันจริงๆ ได้ free throw สองลูกนะครับ โอ้ต้องบอกว่าทาง โค้ชปอมนี่แก้เกมดีครับ การ pressing แดนบนนี่มีผลไม่กี่ play เท่านั้นครับตอนนี้นี่เหมือนกับทางสยามสแลมเมอร์นี่แก้เกมได้แล้วนะครับลูกแรกลงไปครับ free throw Free throw อีกหนึ่งลูกของเจ้ามีน น้องมีนอ้าวลงไปครับยังได้ครับ จะเล่นยังไงเอเทนเอเทนเข้าวงในกลับออกมาที่เอเทนมีพื้นที่ได้เข้าไปเองแล้วหยอดลูกนี้เรียบร้อยครับทำได้ดีครับ เล่นกับเอวี่นะครับก่อนที่จะลุยเข้าไปวางเองครับเอเทน น้องเรน ออกมาที่เอเทนเรียกเพื่อนข้ามไปลูกนี้ เอาแก้ไขได้ดีครับต้องเล่นช็อตแก้ไขน้องชูได้ฟาวหรือเปล่าอาเป็น blocking foul ครับโหลุยได้ดีครับชู ลูกแรกลงไปครับ เอาเลยครับจะได้เปิดบอลต่อครับเลเว่นบอล น้องบอลเปิดมาที่อเมสอเมสยังถือบอลดึงจังหวะอยู่มีทางน้องเกรซไปกดดัน กลับมาที่โซโซจะลุยเองออกมาที่บอลจะได้เองหรือเปล่าเก้า หนึ่ง สองหยอดลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ วางได้แน่นอนจริงๆครับ เปิดสองแต้มแรกได้แล้วนะครับ quarter นี้ของสยามเลเว่น จะเล่นยังไงคิน น้องคินมีจังหวะลุยเข้าไปเองแล้วได้ฟาวครับ น่าจะเป็นทางอะตอมนะครับที่ฟาวจังหวะนี้ครับ ยิงแล้วนะครับแต่ได้เข้าไปครับ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ สยามเลเว่น เลเว่นยังมีโอกาสนะครับอเมสยิงดื้อๆเลยครับสามคะแนนเอาลงด้วยครับโอ้โห เอาครับ จากห้าคะแนนตอนนี้ตามมาแต้มเดียวแล้วครับ หนึ่งนาทีนิดๆนี่เป็นทางเลเว่นเนี่ย run ห้าต่อศูนย์เลย เกรซเกรซลุยเข้าไปเองเอาบอลหลุดมือครับเป็นบอลของทางเลเว่นเลเว่นอ่ะหนึ่งจังหวะลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ โอ้โหอเมส โอ้โหตัดบอลแล้วก็พาขึ้นมาเองเลยครับ หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีใน quarter ที่สามครับเป็นทางสยามเลเว่น run ฝั่งเดียวเจ็ดคะแนนครับ พลิกกลับขึ้นมานำแล้วครับสามสิบสองต่อสามสิบเอ็ดอเมสอเมสพาบอลมาเองอูเร็วเหลือเกินครับอเมสลุยเองลูกนี้แล้วก็ออกไปสะบัดออกไปยังไม่มีโอกาสยิงแต่ว่าได้ได้เข้ามาระหว่างลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห โซโซ สามสิบสี่ สามสิบเอ็ดไปแล้วครับโอ้โห run ไปเก้าต่อศูนย์แล้วครับ quarter ที่สามนี้ อ้าวแล้วลูกนี้ได้ฟาวครับ โอ้ลุยไปคนเดียวเลยครับมังกร free throw สองลูกครับของสยามสแลมเมอร์ ต้องเน้นนะครับ free throw ลูกแรกลงไปครับ ลูกที่สองก็ลงครับโอ้โหทำได้ดีครับเก็บ free throw ลงสองลูก ไล่มาเหลือเพียงแต้มเดียวเท่านั้นครับสแลมเมอร์อเมส โอ้โยกอ้าวโอ้โหมังกรไป ยกขาสกัดนะครับโอ้โห ทำได้ดีครับจังหวะลุยของอเมส จะเป็นบอลส่งเข้าเล่นครับอเมสอเมสลุยเข้าไปเองลูกนี้แล้วก็สะบัดออกมาให้เพื่อนได้โอกาสยิงยังไม่ยิงครับลุยไปอีกครั้งแล้วก็วางไม่ลงแต่ได้ฟาวล์ครับโอ้โห แม่ลุยแบบเดิมเลยครับโซโซ่ ได้ด้วยขวานะครับตัดเข้ากลาง ลูกแรกได้สองแต้มลูกที่สองนี่ได้ free throw สองลูกครับ แหม่ไม่ลงนะครับ ได้โอกาสอีกหนึ่งครั้ง จังหวะโอ้โหไม่ลงสองลูกเลยแต่บอล rebound เข้าทางสยามสแลมเมอร์ มังกรมังกรพาบอลขึ้นมาเร็วจะได้ไปเองยังไม่ได้ครับดึงรอเพื่อนโอ้ยหมุนได้สวยครับ spin move แล้วลุยลูกนี้อ้าวอูเอ็มบีทำได้ดีครับ steal บอลจากมือเลย อ้าวแล้วก็เป็นพาบอลครับโอ้โหเลี้ยงบอลลูกนี้น่าเสียดายครับโซโซ่ มังกรเล่นกับฟิล์มมังกรพาไปเองลูกนี้โอ้โห หนึ่งต่อสี่ครับแต่ก็ยังลุยครับแล้วก็ได้ฟาวล์ครับ เป็น free throw สองลูกครับของทางสยามสแลมเมอร์ โอ้แน่นอนจริงๆครับ สำคัญมากนะครับ free throw ยิ่งเกมเบียดเบียดเนี่ยชี้กันที่ตรงนี้เลยครับ โอ้สองลูกลงไปเรียบร้อยครับ สามสิบห้า สามสิบสามครับ สยามสแลมเมอร์กลับมานำอีกครั้งบอล น้องบอลเรียกเพื่อนมาจะเล่นยังไงมี เอ็ม บี มาทำสกรีนให้แล้วก็ pick and roll แต่บอลสะบัดออกมาลูกนี้ไม่ลงบอล rebound เอ็ม บี เกือบได้ครับ เป็นบอลของทางเลเว่นนะครับ จะเล่นยังไงครับแผน set play ส่งบอลเข้าเล่นของทางเลเว่น มีโอกาสลองยิงสามลูกด้วยครับโอ้โหอเมสอีกแล้วครับ แน่นอนจริงๆครับสามสิบหกเท่ากัน มังกรมังกรได้เข้าไปคายออกมาให้น้องเกรซมาที่ชันชานบอลถึงคิน คินจะได้เข้าไปเองบอลหลุดมือ อะตอมเปิด fast break เร็วให้อเมสเก้า หนึ่ง สองฝากเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้มือแกนิ่มจริงๆครับ มังกร มังกรออกมาที่ฟิล์ม มังกรลองยิงสามคะแนนโอ้โหบอลไปชนขอบแป้นแล้วก็ฟิล์มจะขึ้นเอาได้ฟาวครับ เป็นใครครับโอ้โห เอ็ม บี หรือว่าน้องบอล เลขสามนะครับเป็น เอ็ม บี ครับ ฟาวเพลย์นี้จะเป็น free throw สองลูกครับของทางสยามสแลมเมอร์ ลูกแรกลงไปครับ quarter ที่สามนี้ทั้งสองทีมไม่ได้ free throw นี่ค่อนข้างเยอะนะครับ อ้าวไม่ลงครับ อ่ามีการ เข้าเร็วเกินไปนะครับได้ยิงใหม่ครับอีกหนึ่งลูก บอลพาขึ้นมาเองครับ มีปลื้มอยู่ทางซ้ายแต่ยังไม่ให้มาที่อเมสมีโอกาส สองสาม แต่ยังไม่ยิงแล้วได้ก็ไปเองแล้วยอดลูกนี้เรียบร้อยครับ โอ้โหแน่นอนจริงๆครับ แอนไม่ลงบอล rebound เป็นของมีนมีนจะ fast break มาสามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งยังเล่นไม่ได้ครับดึงรอเพื่อนก่อนครับ มีอาจอยู่ทางซ้ายบอลมาถึงอาจลองยิงสามคะแนนลงไปครับโอ้โห บอล rebound เข้าทางของเลเฟนเอเทน เอเทนดึงรอเพื่อนก่อนตาลี่ตาลี่จะลุยโดนลุมอยู่สามออกมาที่เอเทนได้ขวาไปแล้วก็เทกิงสองคะแนนเรียบร้อยครับโอ้โห นิ่งจริงๆครับ ดูข้อมือนะครับจังหวะ follow through พรีม มาที่ ตาลี่ออกมาที่พรีมสามคะแนนโอ้โห ลงไปครับแม่ น้องพีมนี่อยู่เงียบๆนะครับ โอ้โหแล้วก็กดสามแต้มลงไปดึงสกอร์ทิ้งห่างอีกครั้งก็สี่สิบหกต่อสี่สิบคะแนน น้องมีนมีเล่นกับฟิลส์ ออกมาทางขวากลับมาที่มีนอีกครั้งเอาข้ามมาที่อัดเลยเกือบโดนตัดบอลแต่ว่าอัดก็เทคยิงสองคะแนนลงเหมือนกันครับ โอ้โห บอล rebound โอ้โหสู้ได้ดีครับเจ้าอัดแล้วก็ให้กับฟิลลูกนี้ยังโดนบล็อก โอ้เอวี่ทำได้ดีครับเกมป้องกัน เรน เรนออกมาทางซ้าย แล้วก็เทคยิงครับเอเทนโอ้โหได้ฟาวครับ โอ้จะฟ้องผู้ตัดสินเอา ยังดีครับหญิงสองได้มาหนึ่งครับระยะห่างห้าคะแนนเวลาใน quarter ที่สามเหลืออีกสามสิบสี่วินาที น้องมีนยังสูตรเดิมครับมีฟิลส์มาคอยทำสกรีนให้จะ pick and roll เล่นได้หรือเปล่า โอ้แล้วบอลสูงแล้วอัดลูกนี้ได้มาสวย reverse เรียบร้อยครับโอ้โห ประสานงานกันยอดเยี่ยมจริงๆครับ สาม pass ถึงห่วงครับ โอ้โหลูกนี้สวยงามมากครับเอเทน Euro step แล้วก็ค้างตัวหนึ่งจังหวะด้วยนะครับก่อนจะปล่อยบอลห้าคะแนนครับระยะห่างตอนนี้ มีน มีนออกมาให้เพื่อน ฟิล ฟิลมาที่อัด มาที่ฟิล์มฟิล์มอ้าวโดน steal จนได้ครับ เรน เรนออกโอ้โหจังหวะนี้ทำได้ดีครับแล้วก็เป็นเอเทนอีกแล้วครับ โอ้ต้องชมตั้งแต่อเมสเลยนะครับ พาบอลได้เข้าไปใต้ห่วง พอทางน้องพรีมนะครับ rebound ได้ เป็นเรนเรนเจอกับ ทางคูณ บอล โอ้แล้วตัด back cut ได้สวยแต่ว่ายังให้ไม่ได้ครับ เอ็ม บี เอ็ม บี ได้โอกาสครั้งหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็โอ้โหสวยงามมากครับ เอาละครับเก้าแต้มแล้วครับตอนนี้ โอ้โหแล้วยิงเองเลยครับก่อน shot clock หมดแต่เกือบไปครับสั้นไปนิดเดียวนี่แหละครับ offensive rebound เป็นของเลเว่นอีกแล้วแล้วก็ขึ้นลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห Euro step น้องเอเทนส์ครับ คือจังหวะแรกเนี่ยยิงแก้ shot clock นะครับแต่กลายเป็นว่า offensive rebound ยังทำได้ดีครับโอ้จังหวะนี้เกือบตัดบอลได้แต่กลายเป็นฟาวล์ครับ สิบเอ็ดคะแนนไปแล้วครับระยะห่างตอนนี้สามนาทียี่สิบวินาที กันค่อนข้างเยอะเลยครับทั้งสองทีม ลูกที่สองลงไปครับเอาแล้วครับ ระยะห่างสิบคะแนนครับ สิบคะแนนกับสามนาทีสิบเก้าวินาทีครับตอนนี้เรนเรนมีเอเทนมาทำสกรีน เรนเจอกับคูณโอ้โหป้องกันดีจริงครับน้องคูณเอเทนเอเทนออกไปที่ตาลี่ตาลี่ได้เข้ามาแล้วใต้แป้นมีว่างบอลหลอกหนึ่งจังหวะก่อนจะยิงเองลูกนี้ลงอีกแล้วครับโอ้โห ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ เกมบุกของสยามเลเว่น น้องมีน มีนจะพาบอลมาเองมีนลุยเองลูกนี้โอ้โหค้างตัวได้สวยครับ ระยะห่างยังอยู่ที่สิบคะแนนนะครับ ปีมาที่อัด ให้กับน้องมีน เจ้ามีนทำยังไงมีนเล่นกับฟิล์มมีนพาไปเองแล้วเทยิงสองคะแนนลงครับเอาแล้วครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวชุดใหญ่เลยครับทางสยามเลเว่นระยะห่างเหลือแปดคะแนนครับหนึ่งนาทีห้าสิบวินาที เอเทนเอเทนให้เพื่อนลูกนี้แต่ยังได้อยู่ครับอเมสจะได้มาเองอ้าวบอลหลุดมาถึงเอเทนต้องเล่นแล้วครับ โอ้โหหลอกลูกนี้สวยแล้วก็ได้ด้วยครับแน่นอนจริงๆครับ โอ้ยมาอยู่ที่เอเทนเอเทนโดน steal บอลไปได้เป็นคูณ แล้วคูณวางลูกนี้ได้ครับเอาแล้วครับ สามสิบสองจุดสาม วินาทีครับ จะเป็นบอลของทางสยามสแลมเมอร์กับหกวินาทีอ่าเล่นยังไง อ๋อเหมือนไม่เอาแล้วครับเรียบร้อยครับ โอ้โหแต่ว่ายังลูกยิงปิดท้ายยังมีอยู่ครับและจบเกมครับ เป็นทางสยามเลเว่นครับ เอาชนะสยามสแลมเมอร์ไปได้ครับห้าสิบเก้าต่อห้าสิบสี่คะแนน ถือว่าเป็นชัยชนะนัดแรกนะครับของ สยามเลเว่นครับ ในศึก วาย บี แอล ซีซั่นสองสัปดาห์แรกครับ ขณะที่สยามสแลมเมอร์ก็ต้องแก้ตัวกันต่อไปครับ พ่ายมาสองนัดติดแล้วนะครับ